สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน มีข้อมูลน่าทึ่งว่าในทุกๆ1นาที มีข้อมูลใหม่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์กว่า 1.7 ล้านล้านชิ้น และห้องเรียนของเราล่ะครับ ยังคงหมุนด้วยความเร็วเท่าเดิม หรือกำลังปรับตัวให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดเรื่องไกลตัวแต่จะมาสำรวจ เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา ที่กำลังกำหนดอนาคตของพวกเราทุกคนครับ
เมื่อพูดถึงนวัตกรรมการศึกษา หลายคนนึกถึงอุปกรณ์ไฮเทค แต่แก่นแท้ของมันไม่ใช่การซื้อของใหม่ แต่คือการคิดใหม่ครับ นวัตกรรมคือการพลิกโฉมกระบวนการเรียนรู้ จากเดิมที่ครูป้อนความรู้สำเร็จรูป สู่การสร้างสภาวะให้ผู้เรียนค้นพบ และสร้างความรู้ด้วยตัวเอง มันคือการเปลี่ยนคำถามจาก เด็กต้องรู้อะไร ไปเป็นเด็กจะนำความรู้ไปสร้างอะไรได้บ้าง การเปลี่ยนแปลงวิธีคิดนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมที่แท้จริง
และเมื่อวิธีคิดเปลี่ยนไป บทบาทของครูก็ต้องวิวัฒนาการตามครับ ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ที่ทำทุกอย่างคนเดียว แต่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานหลากหลายมิติมากขึ้น จากผู้สอนหน้าชั้นเรียน สู่การเป็นสถาปนิกแห่งการเรียนรู้ Learning Architect ที่มีถึง 4 บทบาทสำคัญ คือเป็นนักออกแบบหรือดีไซเนอร์ ออกแบบประสบการณ์เรียนรู้ที่ท้าทาย ไม่ใช่แค่แผนการสอนในกระดาษ เป็นผู้อำนวยการเรียนรู้หรือ Facilitator เปลี่ยนจากผู้สั่งเป็นผู้ชวนตั้งคำถาม กระตุ้นให้เด็กคิดต่อยอด เป็นนักวิจัยในชั้นเรียนหรือ Researcher ค้นคว้าและทดลองเทคนิคใหม่ๆ เพื่อปลดล็อกศักยภาพของนักเรียนแต่ละคน และเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิตหรือ Lifelong Learner เพราะครูต้องเรียนรู้โลกกว้าง เพื่อนำทางให้เด็กๆก้าวทันอนาคตครับ ครูยุคใหม่จึงไม่ใช่แค่ผู้สอน แต่คือโค้ชคือเพื่อนร่วมทางที่เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับศิษย์ครับ
แล้วเครื่องมือของสถาปนิกการเรียนรู้คืออะไร ก็คือเทคโนโลยีนี่แหละครับ แทนที่จะ list เทคโนโลยีแบบแยกส่วน เราจะจัดกลุ่มมันตามเป้าหมาย เพื่อให้เห็นภาพการใช้งานจริง ลองดูนะครับ เพื่อสร้างประสบการณ์ที่สมจริง VR AR เปลี่ยนห้องเรียนให้เป็นพีระมิด หรือพาไปสำรวจใต้ทะเลลึก เพื่อการเรียนรู้ที่ไร้ขีดจำกัด e-learning และ Mobile Learning เปลี่ยนมือถือให้เป็นห้องสมุดของโลก เพื่อการสอนที่ตรงจุด สื่อมัลติมีเดีย ย่อยข้อมูลซับซ้อนให้เข้าใจง่ายในไม่กี่นาที แต่จำไว้ เทคโนโลยีไม่ใช่ไม้กายสิทธิ์ มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ และจะทรงพลังแค่ไหน ขึ้นอยู่กับสถาปนิกที่จะนำมันไปสร้างสรรค์การเรียนรู้ครับ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นี้ต้องการการสนับสนุนที่แข็งแกร่งครับ และน่ายินดีที่ภาครัฐได้วางรากฐานไว้แล้ว ผ่านพรบการศึกษาแห่งชาติ เปลี่ยนจากการ list มาตรา เป็นการสรุปเจตนารมณ์ของกฎหมาย ซึ่งเปรียบเสมือนการให้สัญญาณไฟเขียว ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาและใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งการจัดสรรคลื่นความถี่ การสนับสนุนทุนวิจัย ไปจนถึงการพัฒนาบุคลากร ทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเดียวกัน คือสร้างระบบนิเวศหรือ Ecosystem ที่เอื้อให้คนไทยทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ที่มีคุณภาพได้ตลอดชีวิต
ท่านผู้ชมครับ นวัตกรรมทางการศึกษาไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง และไม่ใช่เรื่องของอนาคตอันไกลโพ้น แต่เป็นเรื่องของเราทุกคนในวันนี้ทำให้ Call to Action จับต้องได้มากขึ้น ไม่ว่าท่านจะเป็นครู ลองใช้เครื่องมือใหม่ๆ 1 ชิ้นในห้องเรียน เป็นผู้ปกครอง ลองชวนลูกคุยเรื่องที่เขาเรียนรู้มาจากโลกออนไลน์ หรือเป็นนักเรียนลองตั้งคำถามใหม่ๆ ที่ไม่เคยถามมาก่อน เพราะการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการศึกษา มาร่วมกันขับเคลื่อนอนาคตการศึกษาไทย ให้ก้าวไกลไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ